เราจะมาต่อกันนะคะจาก EP ที่แล้วนะคะพี่แป้งชมได้ spoil บอกน้องๆไปว่ามีหัวฟักทองมานะคะทั้งหมด 3 สีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทำได้เฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นนะคะ สามารถรับได้จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนเลย หากวันนี้น้องๆไม่ว่างไม่สะดวกทำสามารถทำวันอื่นๆได้ด้วยนะ และของฟรีในคลิปนี้นะคะน้องๆนั่นก็คือหัวฟักทองฮาโลวีนนั่นเองนะคะ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองคลาสสิกเลยนะคะน้องๆซึ่งสามารถไปรับได้นะคะจากพวกยูทูบเบอร์หรือพวก star นั่นเอง ซึ่งเวลาเราใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะคะในแต่ละสีนะคะ และสีต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นฟักทองสีม่วงชมพูนะคะบอกเลยว่าสวยมากใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ และเมื่อน้องๆใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมันแตกต่างกันแค่เรื่องสีเท่านั้น และสีที่3นะคะน้องๆจะเป็นหัวฟักทองสีเงินนะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องเอาจากแอดมินเท่านั้นด้วยนะคะ บอกเลยว่าโคตร rare และทั้ง 3 สีนี้ไม่มีทางที่จะได้พร้อมกันทั้ง 3 สีนะคะน้องๆจะต้องใช้เวลาแยกกันในการที่จะได้แต่ละสีนะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะบอกว่าต้องทำยังไงบ้างในเบื้องต้น ใน step แรกนะคะให้น้องเปิดหน้า YouTube ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ย search คำนี้นะคะ ตามพี่แป้งชมไปนะคะ เพราะมันจะเป็นไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ที่เขายังแจกอยู่นั่นเองนะคะ จะเป็นแบบ real time เลยนะน้องๆจะได้ไม่ต้องเข้าไปแล้วแบบไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเขาจะออกจาก map ไปหรือยังอะไรแบบนี้เนาะแต่น้องๆก็ต้องแลกกับการที่ว่ามีคนเข้าคิวยาวเพื่อไปรอรับเขาเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นวิธีที่ basic และง่ายที่สุดแล้วนะคะจากที่พี่แป้งชมทำมานะน้องๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกคนเดียวกับพี่แป้งชมก็ได้ดิพี่แค่ guideline ให้น้องๆดูเฉยๆนะคะ สมมุติว่าน้องๆเข้าไลฟ์สดเขามาใช่ไหมคะน้องๆดูตรงแชทนะคะเขาจะปักหมุดไว้ให้นะคะว่าโปรไฟล์เขาอะไรจากนั้นให้กดจอยเข้าไปได้เลยค่ะน้องๆจะต้องทำการรอคิวนะคะ ซึ่งเมื่อคืนพี่แป้งชมรอคิวประมาณ 900 คิว ตอนนี้เริ่มซาลงแล้วนะคะเพราะคนได้ไปเยอะแล้วน้องรอคิวปั๊บนะคะ จากนั้นน้องๆเข้าไปเนี่ยน้องๆก็ไปรับได้เลยนะคะ สมมุติว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าไม่สามารถเข้าไปได้เลยเนี่ยน้องก็กดลิงก์เขาเหมือนเดิมจากนั้นน้องๆต้อง follow เขาก่อนนะคะ กด 3 จุด follow เขาจากนั้นน้องๆก็ยืนยันตัวอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วน้องๆเนี่ยทำการ refresh ทีนึงนะคะจะมีคำว่าจอยมาน้องๆก็จอยไปเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งหากน้องๆเนี่ยรู้สึกว่าคนเมื่อกี้ยาวเกินไปเปลี่ยนคนก็ทำวิธีนี้นะคะ สมมติว่าน้องเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ยเห็นเขาแจกอยู่ใช่ไหมคะน้องๆที่มันตกตามพื้นน้องๆเดินไปเหยียบได้เลยนะคะ จนกว่าเหรียญตาด้านขวาของน้องๆจะขึ้นแปลว่าน้องเนี่ยของเข้าตัวแล้วได้ของแล้วนะคะ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยจะเป็นคนดังแจกนะคะน้องๆแล้วมีอีกยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะที่เขาแจกทั้งหมด 2 สีเลยนะคะ คือสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะคะ สีม่วงเนี่ยจะมาจากเดฟนะคะน้องๆซึ่งช่องนี้เนี่ยน้องๆสามารถตามเขาไปได้นะคะ ซึ่งน้องๆเข้าไปก็จะได้ทั้ง2สีเลยคิวไม่ค่อยยาวด้วยแม่แนะนำว่าน้องๆได้ปั๊บน้องๆออกเซิร์ฟเลยนะคะ ไม่งั้นคิวมันก็จะออยู่ยี่ไม่กระดิกไปไหนนะคะ สงสารคนที่เขาต่อคิวด้วยนั่นเองนะคะ ให้น้องๆเลื่อนลงมานะคะน้องๆจะเห็นคำว่า follow profile Roblox ของเขาให้น้องกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะน้องๆเนี่ยจะต้องไป follow เขาก่อนนะคะ ถึงสามารถจอยตามเซิร์ฟของไปได้นะคะ กดจอยตรงนี้ได้เลยค่ะ และวิธีเมื่อกี้นะคะ เป็นวิธีที่ basic และง่ายที่สุดส่วนวิธีที่น้องๆควรที่จะต้องทำเพื่อเอาสีอื่นเนี่ยน้องๆจะต้องเข้า Discord นะคะของ Roblox Event ด้วยนะคะเพราะพวกแอดมินกับพวก dev เนี่ยค่ะน้องๆเขาจะไม่ไลฟ์สดบอกเราอยู่แล้วนะคะ เราต้องสุ่มเข้าไปเอง พอเข้ามาปั๊บให้น้องๆดูนะคะ ด้านซ้ายมือน้องๆจะเห็นช่องนะคะ ที่มีห้องของแอดมินนะคะ แล้วก็ dev แล้วก็พวก star นะคะ สมมติน้องๆจะเอาสีเงินเนี่ยน้องๆต้องไปที่ห้องแอดมินนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ แล้วดูว่าแอดมินคนไหนที่ออนไลน์ล่าสุดหรือเข้าเซิร์ฟไปล่าสุดนะคะน้องๆดูเวลาด้วยหรือนั่งเฝ้าไว้เลยนะคะ สมมุติเขามาปั๊บน้องๆรีบกดจอยเข้าไปเลยค่ะคิวจะได้ไม่ยาวและแอดมินจะได้ไม่หนีนั่นเอง และพี่บอกเลยนะคะ ในบรรดา 3 สีเนี่ยสีเงินที่เป็นแอดมินเนี่ยยากที่สุดแล้วนะคะน้องๆเพราะแอดมินมันชอบเล่นตัวเขาเวลามันเข้าปั๊บแล้วมันก็ออกเซิร์ฟหนีเราไปเลยนะคิวก็ยาวมากเช่นกัน สีเงินนะคะพี่แป้งแนะนำว่าให้มาทำช่วงดึกๆนะคะ ประมาณหลัง4 ทุ่มเที่ยงคืนไปนะคะแอดมินจะอยู่เยอะช่วงนี้นะคะแอดมินจะน่าจะนอนกันหมดแล้ว ส่วนสีม่วงเนี่ยจะเป็น dev นะคะน้องๆก็เข้าห้อง dev มาได้เลยแล้วก็เลื่อนลงมาดูว่าพวก dev เนี่ยคนไหนที่ออนไลน์ล่าสุดนะคะ แนะนำให้เข้าเวลาเดียวกับเขาเลยนะคะน้องๆไม่งั้นเขาหนีเราเหมือนแอดมินเหมือนกันนะคะน้องๆเข้ามายังไงน้องๆก็ติดคิวเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งพี่นะคะทำการนะคะซูมแบบนี้ตั้งแต่ตี 2นะคะน้องๆเพิ่งจะได้ของประมาณสักประมาณตี 4ด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยหากน้องๆไม่เห็น dev หรือเห็นแอดมินเนี่ยแปลว่าเขาไปนอนแล้วนะคะ ฉะนั้นหากเห็นเขาออนไลน์เข้าไปปั๊บน้องๆรีบเข้าตามไปเลยนะ สมมติวันนี้น้องๆไม่ได้แล้วรอไม่ไหวอะไรเงี้ยไม่ต้องซีเรียสนะวันแรกคนมันเห่ออยู่นะคะน้องๆมาเอาสัก 3-4 วันหลังก็ได้นะคะยังไงเขาก็แจกจนถึงวันที่ 2 อยู่แล้วเนาะส่วนใครนะคะยังไม่ได้ดูที่แป้งสอนรับของฟรีในอีเวนต์นี้นะคะ ไปดูได้นะคะพี่แป้งชมลงแล้วนะคะแนะนำว่าของในวันพรุ่งนี้นะคะหรือคืนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปทำเองก่อนเดี๋ยวมั่วแล้วมันจะไม่ได้ของนะคะรอดูคลิปพี่แป้งตอนเช้าน่าจะชัวร์กว่านะคะ